สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ twenty-one millionaire com ระบบแรกและระบบเดียวที่มีระบบสนับสนุนการทำธุรกิจออนไลน์ที่ดีที่สุดในประเทศไทย เราพร้อมจะพาเพื่อนๆชาวไทยให้ก้าวไกลไปในระดับโลก นี่ไม่ใช่แค่การพูดให้ฟังดูดีอย่างเดียวนะครับ แต่เราพิสูจน์ให้เห็นกันด้วยการกระทำ หากคุณติดกระดุมเม็ดแรกผิด กว่าคุณจะรู้ตัวอีกทีว่ามันผิด คุณก็ติดเกือบเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นอย่างถูกต้องจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้คุณสามารถสร้างธุรกิจในระยะยาวได้อย่างมั่นคง หลังจากนี้ขอให้เพื่อนๆตั้งใจทำตามระบบอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ เพื่อความสำเร็จของเพื่อนๆเอง สำหรับวิดีโอชุดนี้ทางทีมงานได้จัดทำขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจการเริ่มต้นในระบบ twenty-one Millionaire นี้ ว่าเมื่อเริ่มแรกเข้ามานั้น เราต้องทำอะไรบ้าง ผมก็จะไม่ปล่อยให้เพื่อนๆเสียเวลากันมากนะครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรกสิ่งที่เพื่อนๆควรใส่ใจเป็นพิเศษ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาสู่ระบบนี้ก็คือ การเริ่มต้นอย่างถูกต้อง แบบเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ หลังจากจบวิดีโอชุดนี้เพื่อนๆจะเห็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำสำหรับสมาชิกใหม่ ซึ่งจะมีทั้งหมด ห้า ข้อ โดยเราจะเรียกสั้นๆว่า ห้า ข้อสำคัญครับ ใน ห้า ข้อสำคัญนี้จะมีสิ่งสำคัญสำหรับสมาชิกใหม่ทุกท่าน ที่ไม่ควรพลาด เพราะมันไม่ได้ยากจนเกินไปในการทำ โดยทั้งหมดจะเป็นเพียงแค่การตั้งค่าต่างๆให้เรียบร้อย ไปจนถึงการเริ่มต้นทำเงินจาก Learning Bonus ซึ่งเป็นโบนัสพิเศษสำหรับผู้เริ่มต้นครับ ให้เพื่อนๆได้ทำเงินเป็นจำนวน ยี่สิบห้า เหรียญ หรือประมาณ แปดร้อย กว่าบาทตั้งแต่เพิ่งเริ่มเข้ามากันเลยทีเดียวเชียว หลังจากนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือข้อ ห้า ข้อสุดท้าย ซึ่งจะเป็นวิดีโอ training ที่จะช่วยเพื่อนๆเข้าใจภาพรวมของการทำธุรกิจตรงนี้มากขึ้น ไปจนถึงเทคนิคการทำงาน เทคนิคการทำเงินต่างๆ ในการทำธุรกิจนี้ ในการทำ ห้า ข้อสำคัญ เพื่อนๆอาจใช้เวลาสักพักในการเริ่มต้น อันนี้ไม่ต้องซีเรียสจนเกินไปนะครับ เพราะเรามีช่วงเวลาในการทดลองระบบฟรีถึง เจ็ด วัน ในช่วงนี้ผมอยากเพื่อนๆได้ศึกษาและเริ่มต้นจาก ห้า ข้อสำคัญนี้อย่างตั้งใจ โดยผมไม่อยากเพื่อนๆข้ามขั้นตอนไปข้ามขั้นตอนมาเลยนะครับ สำคัญมากๆเลยตรงนี้ เพื่อนๆอาจทบทวนกลับไปกลับมาใน ห้า ข้อนี้หลายๆรอบ เพื่อให้เข้าใจมันมากขึ้น และเพื่อความเข้าใจระบบที่มากขึ้น ทางทีมงานก็ได้จัดเตรียมเอกสาร twenty-one Millionaire System Guideline ไว้ให้กับเพื่อนๆ ได้ดาวน์โหลดไปศึกษากันเพิ่มเติมอีกด้วย ในเอกสาร System Guideline จะมีแนะนำการใช้งานระบบต่างๆของ twenty-one Millionaire ว่าเรามีเครื่องมือและแหล่งความรู้อะไรบ้าง ซึ่งเพื่อนๆ สามารถไปดูได้ในนั้นเลยนะครับ สิ่งที่ผมได้บอกและย้ำเสมอเกี่ยวกับการเข้าใจระบบนั้น ไม่ใช่ว่ามันสำคัญอย่างเดียวนะครับ แต่มันสำคัญมากๆครับ ยิ่งเรามีความเข้าใจในระบบการทำงานตรงนี้มากเท่าไหร่ รายได้ของเราก็เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ย้ำกันอีกครั้งนะครับ การเริ่มต้นอย่างถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญที่สุด หากเพื่อนๆต้องการสร้างธุรกิจในระยะยาวกับเราแล้วแล้วก็ ผมอยากเพื่อนๆตั้งใจศึกษาเรียนรู้และลงมือทำอย่างจริงจัง แบบเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ไม่ข้ามไปข้ามมา เพราะว่ามีผู้คนมากมายครับ เข้ามาสู่ระบบนี้แล้วต้องการผลลัพธ์อย่างรวดเร็ว พอทำไม่ได้ก็แต่บ่นนู่นบ่นนี่ แต่ไม่เคยดูเลยว่าตัวเองเนี่ยได้ทำสิ่งสำคัญต่างๆอย่างตั้งใจหรือยัง ได้ทำมันเป็นระบบแบบเป็นขั้นเป็นตอนหรือเปล่า หรือทำข้ามไปข้ามมา รวมไปถึงได้มีการติดตามผลและพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาหรือไม่ ฝากเพื่อนๆนะครับ อย่าเอาวิธีคิดแบบเดิมๆ มาเพื่อทำให้ตัวเองเปลี่ยนแปลง เพราะชีวิตของคุณจะเปลี่ยนได้ ก็ต้องเริ่มจากเปลี่ยนวิธีคิดเสียก่อน สุดท้ายเมื่อเพื่อนๆเข้าใจและลงมือทำอย่างจริงจัง ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆอย่างแน่นอนครับ เอาล่ะ ล่วงเลยเวลากันมาพอสมควรนะครับ ถ้างั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
For the city streets, one love, for the hip hop beats, one love, oh I do believe one love is all we need.